สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีพิจิกนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะ คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ ค่ะ ขอดูไพ่นำดวงของชาว ราศีพิจิกนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ คุณได้ไพ่ Justice ความยุติธรรมค่ะ ดูพลังงานไพ่ของคนมีคู่ก่อนนะคะ ชาวพิจิกคนมีคู่ ตอนนี้คุณเป็นยังไง มีอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง คุณได้ไพ่สามดาบนะคะ ว้าว ไพ่แรงเลย อืม เพิ่งบล็อกกันหรือเปล่าคะ เพิ่งบอกเลิกบอกตัดสัมพันธ์กันไปนะเนี่ย เจ็บปวดทรมานใจอยู่เนาะ ไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะ อืม เหมือนคุณอาจจะไม่รู้ว่าใครคนเนี้ยเขาอาจจะมีคนของเขาอยู่นะคะ สามไม้เท้าก็อาจจะมองถึงความ รักที่ มีเรื่องของรักซ้อนอยู่นะคะ สามไม้กับสามดาบยิ่งมีราชินีพระจันทร์เนี่ยเออนะคะ คุณน่าจะเข้ามาทีหลัง แล้วคุณก็ เหมือนกับไม่รู้เพราะตอนที่เขาเข้ามา ในชีวิตคุณ เขาก็บอกว่าเขายุติกับคนนั้นจบไปแล้วอะไรประมาณนี้ไพ่สี่ดาบแต่แล้วเหมือนกับ เขาก็กลับมาคุยกันใหม่นะ มันเลยทำให้คุณเฮิร์ตมากเลยตอนนี้เสียอกเสียใจในความสัมพันธ์นั้น นะคะ แต่คุณก็เหมือนทรมานเพราะคุณก็ยังเหมือนกับลืมเขาไม่ได้ในใจ ในใจมันเจ็บปวดนะ มันขึ้นประมาณนั้นเลยเจ็บปวดมากนะคะ โอเคค่ะ เรามาดู พลังงานไพ่อีกฝั่งนั้นด้วย เขาคนนั้นจะทำยังไงต่อไป ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเขาจะ take action แบบไหน เขาจะบอกคุณแบบไหน จะไปต่อกับคุณหรือว่าจะทำยังไงนะคะ ไพ่ขึ้นแปดไม้ ไพ่ขึ้น ราชินีถ้วย ไพ่ขึ้นหนึ่งเหรียญ สี่ไม้ เอ่อ ไพ่ขึ้น ไพ่ขึ้น The Sun นะคะ ถ้าให้มุมมองอาจารย์อาจารย์มองว่าเหมือนยัง เหมือนยังไม่ได้เลิกกับคุณขาดนะ นะคะถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าเขาจะมีคนคนนั้นที่ยังไม่ไปจากชีวิตเขา เขาอาจจะ เคลียร์พลังงานบางอย่างได้แล้ว กลับมาเริ่มต้นกับคุณค่ะ นะคะเพราะไพ่แปดไม้เท้าต้องแปลว่าไปต่อไม่ได้แปลว่าจบนะคะแล้วมีไพ่ราชินีถ้วยนะคะเขาก็ยังเห็นคุณ สำคัญนะคะไพ่หนึ่งเหรียญมีค่าสำหรับเขาอาจารย์มองสองใบเนี่ยมันดีมากก็ต้องพูดมุมบวกเนาะ ไพ่เป็นชีวิตคู่อาจจะเป็นคู่บุญบารมีคู่สร้างคู่สมจาก อาจจะเจอวิบากกรรมกันพอสมควรช่วงช่วงหนึ่งเนี่ยที่พวกคุณเจอแต่พวกคุณจะผ่านได้แล้วเขาก็จะ กลับมาเองอะนะคะที่อาจารย์มองเห็นนะเขาจะกลับมาเองนะคะ โอเคขอดูไพ่สรุปบ้างนะคะไพ่สรุปความสัมพันธ์ของพวกคุณ สองคนเนาะ เป็นไพ่แปดถ้วยการก้าวข้ามปัญหานะคะไพ่ ไพ่เดอะมูนความมืด ความมืดนะคะ ปัญหาที่มันรุมเร้านะคะไพ่สิบไม้ความโดดเด่นเป็นสง่าขึ้นมาการเดินไปข้างหน้าความเข้มแข็งไพ่ Strength นะคะแล้วก็มีไพ่พลังงานไม้เท้าธาตุไฟเด็กถือไม้นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์เลยมองว่าไพ่ ไพ่เดอะมูนกับไพ่แปดถ้วยจะแปลว่าพวกคุณจะก้าวข้ามปัญหาไปด้วยกันนั่นแหละสรุปแล้ว นะความสำเร็จนะไพ่ใบนี้ไม่ได้แปลเสียนะไพ่สิบไม้เท้าเนี่ย เออนะคะเป็นความโดดเด่นและมีไพ่ Strength ที่ ที่มองถึงความเข้มแข็งความองอาจความ สำเร็จก็ได้นะคะยิ่งมีไพ่ปิดเป็น ไพ่พลังงานธาตุไฟ สามใบเลยเนาะธาตุไฟหมดนะเด็ก เอ่อเด็กถือไม้เท้า Strength แล้วก็สิบไม้นะคะก็มองถึงความ ความถูกต้องความยุติธรรมจะเกิดขึ้นเพราะคุณไม่ได้ทำผิดนะอาจารย์มองเพราะ เรา ไม่รู้ว่าเขาแก้ไขปัญหายังไม่จบแต่เราเข้ามาเราคิดว่าเขาจบมาประมาณนั้นนะคะ โอเคค่ะมาดูดวงคนโสดบ้างนะคะ ดวงคนโสดชาวพิจิกนะคะ คนโสดชาวพิจิกคุณได้ไพ่ ราชินีเหรียญ The Fool สามเหรียญ ห้าเหรียญ หกถ้วย แล้วก็ไพ่ เด็กถือไม้เท้านะคะ เอ่อโอเคค่ะคนโสดชาวพิจิกคุณก็ อืมหนึ่งนะคะอาจารย์มองอาจจะแปลว่าเพื่อนเก่ารักเก่าๆจะกลับมาก็ได้นะคนโสด นะคะจากที่โสดๆอยู่ <laughs> จากที่ เอ่อ เดอะฟูเป็นอิสระอยู่เนี่ยตอนนี้เดี๋ยวทีนี้จะไม่อิสระแล้วล่ะค่ะนะคะจะต้อง แปลได้ว่ามีเพื่อนเก่าหรือรักเก่าๆที่จบไปกลับมา เริ่มต้นกันใหม่ได้ด้วยนะคะมองได้สองมุมนะคะอาจจะเป็นรักเก่าเพื่อนเก่า นะคะเพื่อนเก่าที่ไม่เจอกันนานแล้วรักเก่าที่บอกเลิกไปแล้วอยู่ๆก็ ขอโอกาสขอ กลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งนั่นคือสิ่งที่เห็นนะคะแต่มันก็แปลในมุมมองสิ่งใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะเพราะเป็นดวงภาพรวมมีหลายคนหลายดวงอยู่ใน อยู่ในที่อาจารย์อ่านเนาะมันก็แปลได้หมดนะนะคะนะบางคนก็อาจจะเจอคนใหม่ๆเข้ามาแบบไม่รู้จักกันมาก่อนเลยก็มีนะคะคือไพ่เดอะฟู นะคะไม่รู้จักกันมาก่อนนะคะแล้วก็ไพ่ราชินีเหรียญจะเป็นถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะเจอผู้หญิงที่ค่อนข้างแบบ มีความสามารถนะไพ่วันนี้เป็นคน เอ่อค่อนข้างจะอยู่ในสังคมที่ดีหน้าที่การงาน นะคะหรือ เอ่อฐานะนะคะอาจารย์มองสถานะทางสังคมเขาโอเคมากนะคะไพ่ สามเหรียญกับราชินีเหรียญนะคะเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับคุณสองคนถ้าเจอแล้วมันจะมีพลังงานบางอย่างที่บ่งบอกว่าไปด้วยกันได้นะคะเพราะไพ่สามเหรียญคือมิตรภาพ คือมิตรภาพคือความช่วยเหลือซึ่งกันและกันไพ่เด็กถือไม้เท้าก็คือการเริ่มต้นที่ดีการก้าวไป สู่อนาคตที่มองว่าสดใสนะอาจารย์เห็นเป็นประมาณนั้นเนาะสำหรับคนโสดค่ะขอไพ่คำแนะนำนะคะ ไพ่คำแนะนำในเรื่องของความรักให้กับชาวพิจิกค่ะ เอ่อคุณได้ไพ่พลังงานดับเพลิงไพ่กุญแจ เอ่อเปิดล็อกได้เนาะ ปลดบล็อกได้ ไพ่กรรมการ กรรมการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไล่คนที่ทำผิด <laughs> ออกจากสนามอ่ะถ้ามองนะคะในเรื่องความรักถ้ามองจากไพ่คำแนะนำก็ต้องบอกว่า อืมอะไรก็ตามเนาะ ที่มองว่า ทำให้อีกฝ่าย อีกฝ่ายหนึ่ง เสียใจนะ เจ็บปวดทรมานนะคะ ก็หลีกเลี่ยงหน่อยนะคะถึงแม้ว่าเราอาจจะมองว่ามัน มันไม่ใช่เรื่อง อืมในมุมมองของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะอาจารย์มอง บางครั้งคนเรามันคิดคนละแบบมองต่างมุมได้นะคะด้วยไพ่พลังงานเนี่ยเหมือนพลังงานธาตุไฟเนาะมนุษย์ นักดับเพลิงเนี่ยนะคะคุณมีความรู้ความสามารถคุณชำนาญคุณเชี่ยวชาญ นะคะคุณก็จะมองว่า ในเรื่องของความรักเวลาจะแสดงอะไรบางครั้งเรา เปิดเผย เกินไปหรือ ใช้คำพูดที่มันเด็ดขาดเกินไปก็ต้องระวัง เรื่องของคำพูดการเจรจาการแสดงออก อย่าให้อีกฝ่ายหนึ่งจะต้องแบบ เก็บไปคิด เจ็บปวดอะไรประมาณนี้นะคะอาจารย์มองว่ามันไม่ได้เรื่องของ ปัญหาแบบ เร็วร้ายนะมองดูมันเหมือนเป็น เป็นเรื่องของกติกาในเกมอยู่อะในเกมนะต้องบอกว่าในเกมอยู่แต่ว่าเพียงแค่ว่า ถ้ามันนอกเกมก็แปลว่ารักซ้อนแต่นี่อาจารย์มองว่ามันเป็นการแสดงออกในชีวิตประจำวันของ ของคนสองคนถ้าเป็นความรักของคนสองคนใช่ไหม แต่อีกคนนึงเหมือนเป็นคนที่ค่อนข้างวู่วามหรือเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองสูงมากอีโก้สูงมากอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ต้องระวังให้มากว่า อีกคนข้างกายคุณคู่คุณเขารับได้กับพฤติกรรมนี้ไหมโปรดกรุณาลดระดับลงมานิดหนึ่งให้มันมาเสมอกันนิดหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะที่อาจารย์มองเพราะฉะนั้นก็คือไพ่บอกให้ทนุถนอม ทนุถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันนะคุณก็เหมือนคุณสองคนก็เหมือน ลูกกุญแจ กับตัวกุญแจ นะคะ ถ้าไม่มี กุญแจ ถ้าไม่มีลูกกุญแจนะคะมันก็ใช้งานไม่ได้นั่นแหละความหมายนะคะเพราะฉะนั้นคุณสองคนต้องเรียนรู้กันและเข้าใจกันให้มากๆแล้วความรักพวกคุณก็จะยืนยาวนะคะโอเคอาจารย์ขอจบคำพยากรณ์ไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ